นี่ไง นี่คือ
เฮ้ย ดูนั่นสิ
อะไรน่ะ นี่นี่เร็วเข้า
รับทราบ ได้รับ SOS ไปช่วยเหลือกัน เอาไปกิน ทุกคนถอนตัว รอฉันด้วย
พื้นดินลอยขึ้นฟ้า
พวกงู เจ้าบังอาจมาทำลายแผนของข้า จงไปจัดการพวกมันซะ
ค่ะ
อย่ากลัวนี่นี่
พวกเรามาแล้ว
Mini Assemble
พวกเราลุย